ครับต้นเดิมเหมือนเดิมนะครับ ให้ดูตรงนี้ใกล้มิดแล้วนะฮะเนี่ย เดี๋ยวสักหน่อยก็จะมิดแล้วตัวเนี้ยมือเข้าไม่ได้แล้ว ถ้าชีวิตจริงก็ไม่ทาเยอะอย่างนี้นะครับ อันนี้เสียเขาได้ของฟรี ก็ทาเยอะหน่อยจริงๆก็เขาพ่นด้วยนะครับ อันนี้สาธิตให้ทา พ่นจะดีมากครับมันทั่วกว่า ประหยัดด้วยนะครับ ต้นมันอ้วนเลยฮะ แดงจนอ้วนเลย ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับเนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะใส่ปุ๋ยเคมีครับเสีย
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
อืม
ใส่ก็เหมือนไม่ใส่
อืม
ใส่กี่กระสอบนะครับทั้งหมด
<laughs> สามแล้ว
สามกระสอบ จากกี่ไร่ครับสิบไร่
เออ
โอ้โหมันไม่ใส่อ่ะลองดูนะครับ รีวิวดู โอ้โห ผมชอบจริงเลยนะครับ
ถอดมีน้ำมันทัดเลย
ถอดมีดแล้วไม่ทันเลยนะครับต้นเนี้ย
อืม
เราก็สองสามอาทิตย์มารีวิวทีนึงนะครับยางเต็มหน้าฮะ ยางต้นที่มันออกเยอะๆว่ามันจะ ออกเต็มหน้าหรือออกเยอะทั้งปีไหมฮะ แดงๆก็ออกเยอะฮะไหลตามมีด เสียลองดูดิเป็นยังไงเข้มข้นไหม
ผมว่าเข้มข้นอยู่ตัวนี้
โอ้โห
ได้ฝนด้วยน้ำด้วยนะ ออกทีเดียวครึ่งโปเลยล่ะ ลองดู เหมือนนมเลยล่ะ
โอ้
นมข้นอ่ะ
นมข้นหวาน โอ้โห เม็ดใหญ่ไหม
แป๊บเดียวเห็นบ่เนี่ยเจ็ดก้นโป๊แล้วนะ
<laughs> โอ้ไม่ต้องพูดถึงนะครับสาธยายไม่หมดกับน้ำหมักสูตรสองฮะ ผิวที่มันสร้างใหม่เนี่ยสร้างได้เร็วมากนะอ้วนแดงนะฮะสังเกตไหมฮะ มีออร่านะฮะต้น ผิวแดงเลยนะฮะที่มันสร้างฝั่งที่มันสร้างเปลือกอ้วนอ้วนเร็วมากเห็นไหม ที่เป็นรอยบาดนะจะอ้วน ออกมา ดูนะฮะอ้วนเลยนะฮะ คาดว่าไหลแค่ครึ่งชั่วโมงก็เต็มโป๊ะแล้วมั้งครับเนี่ยครึ่งโป๊ะแล้วมั้ง สุดยอด ต้นนี้นะ ก็จะรีวิวให้ดูว่าต้นที่มันออกเยอะแล้วทาน้ำหมัก ไปเรื่อยๆเนี่ยมันยังออกเยอะไหมฮะเป็นยางสองห้าหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าออกเยอะๆแล้วมันจะหมด เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับอัปเดตเรื่อยๆนะฮะต้นนี้แหละ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวฉีดยา